เอายังอยู่กันในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชม โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราค่ะได้มีการส่งความห่วงใยมอบบ้านให้ครอบครัวเด็กเปราะบางเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจยกระดับคุณภาพชีวิตในสังคมด้วยค่ะ วันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านก็ได้ลงพื้นที่ค่ะที่บ้านเลขที่ 65/4 หมู่ 5 ตำบลถุงเต่าไม้อำเภอบ้านนาซ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับครอบครัวเด็กเปราะบาง ภายใต้โครงการซ้อมเสริมสร้างบ้านที่ปลอดภัยสำหรับเด็กประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการค่ะแล้วก็มีภาครัฐหน่วยงานเอกชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นจิตอาสาและก็ประชาชนในพื้นที่มาเข้ารวมด้วยสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะนะคะเป็นบ้านของนางราตรีซี่เนียมหลังที่เราเห็นนี้แหละนะคะก็เป็นแม่ของเด็กชายภูรินัทซี่เนียม
อืม อ่าค่ะ
และก็เด็กชายภูริพัฒน์ซี่เนียม เป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา3สุราษฎร์ธานีค่ะ ที่ว่าได้รับความเดือดร้อนกรณีที่ว่าเกิดอัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้บ้านนั่นแหละค่ะ
อ่า ค่ะ
ต่อมาก็ได้ประสบเหตุต้นไม้ใหญ่ล้มทับลาวเสียหายพังทั้งหลังเลยค่ะทำให้มีความไม่ปลอดภัยและถ้าอยู่ต่อนี่นะไม่ปลอดภัยต่อการพักอาศัยแล้วค่ะ
อืม อืม อ่าไม่ปลอดภัยค่ะ
จึงให้การช่วยเหลือและการสนับสนุนงบประมาณจากไล่ผักส่วน มารวมกันสนับสนุนค่ะวัสดุอุปกรณ์เพื่อดำเนินการก่อสร้างรวมแล้วค่ะ เป็นตั้งว่า 129,000 บาทค่ะ
อืม ค่ะโดยภายในพิธีค่ะประธานก็ได้มีการมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาตลอดจนมอบทุ่งยังชีพพระราชทานค่ะชุดเครื่องนอนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและก็เครื่องอุปโภคบริโภคนี่แหละค่ะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันนะคะให้กับครอบครัวรวมถึงได้พูดคุยกับเจ้าของบ้านและก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะให้รวมกันปลูกฝังเยาวชนว่าเมื่อเราได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะตอบแทนได้นั่นก็คือความการเป็นคนดีค่ะช่วยเหลือชุมชนและก็สังคมทางด้านนางราตรีซีเนียมค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณประธานและ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะว่าตัวเองก็รู้สึกดีใจที่ไล่หน่วยงานให้การช่วยเหลือเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนางราตรีซีเนียมกันค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกก็ไฟไหม้ค่ะพศ2562ค่ะทีนี้ก็พบอีกครั้งก็คือไม้ตี แต่ด้วยความนู่นความนี่ก็ทันโพทางโรงเรียนนะลูกไปเรียนท่านก็ช่วยเหลือมาตลอดก็เลยได้มีการซึมสร้างง่ายทุกหน่วยงานก็มาช่วยเหลือ ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ขอบคุณถึงในงานที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีอะค่ะ ไอ้ความเมตตาความสงสารที่เขาให้ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
อืม